สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงวันนี้นะครับ ก็สำหรับ วันนี้ มาติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนในช่วงครึ่งปีแรกของปีหกแปดนะครับ ซึ่งก็ปีนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วง ตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงกลางปีเนี่ยประเทศไทยอยู่ใน ปรากฏการณ์ลักษณะสภาพอากาศที่เรียกว่าลานีญานะครับก็คือฝนดี จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีมาแล้วนะครับสิ่งที่พบในปีนี้ก็คือในเรื่องของอากาศหนาวที่ค่อนข้างจะยาวนานจนกระทั่งถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ฝนก็มาเร็วนะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จนกระทั่งถึง ช่วงนี้เดือนมีนาคมฝนต่อเนื่องแล้วก็มีแนวโน้มที่จะตกตลอดต่อเนื่องของเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ฝนมาเร็วแล้วก็มาแรงนะครับ ที่สำคัญในช่วงนี้มีในเรื่องของพายุฤดูร้อนเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลในส่วนของคาดการณ์ฝนนะครับในช่วงต้นปีแรก ซึ่งก็อยู่ในสถานการณ์ปรากฏการณ์ลานีญา มาเช็ค ฝนตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในช่วงเดือนนั้นนะครับ มาดูข้อมูลเป็นรายจังหวัดนะครับมาดูช่วงแรกเดือนเมษายนถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่า เดือนเมษายนภาพรวมทั่วประเทศมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะโซนที่สีออกเข้มตรงนี้จันทบุรีตราดตรงนี้มีโอกาสที่จะเจอฝนมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรปริมาณฝนสะสมทั้งเดือนของเดือนเมษายน ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งอันดามัน ระนองภูเก็ต แล้วก็สตูลเนี่ยมีโอกาสเจอฝนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับที่เหลือก็ลดหลั่นลงมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือว่าฝั่งตะวันออกฝนอาจจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับ ประมาณเก้าสิบมิลลิเมตรทีนี้มาไล่ดูโซนทางด้านอีสานบ้างอีสาน ทางด้านฝั่งอีสานตอนบนฝั่งตะวันออกคาดการณ์ปริมาณฝนเยอะนะครับเก้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็อีสานตอนบนตรงนี้จังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีรอยต่อของ สามสี่ จังหวัดนี้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็อีสานตอนใต้เช่นเดียวกันครับเก้าสิบมิลลิเมตรค่อนข้างจะเยอะนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีบางส่วน แล้วก็เช่นเดียวกับโซนทางด้านตะวันออกฝนเยอะประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ไม่ว่าจะเป็นนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรีชลบุรีบางส่วนระยองจันทบุรี แล้วก็กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกนะครับ มีปริมาณฝนคาดการณ์เยอะเช่นเดียวกันเดือนเมษายนประมาณเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ รวมทั้งสมุทรปราการนครนายกด้วยนะครับ ส่วนฝั่งตะวันตกนะครับรอยต่อของจังหวัดตากกาญจนบุรี แล้วก็อุทัยธานีบางส่วนปริมาณฝนเยอะเช่นเดียวกันนะครับปริมาณฝนสะสมประมาณเก้าสิบมิลลิเมตร ที่เหลือก็จะลดหลั่นลงมานะครับข้างในประมาณหกสิบมิลลิเมตรอีสานทั้งหมดเลยนะครับถือว่าในช่วงเดือนเมษายน มีฝนที่พอที่จะเพาะปลูกพืชในช่วงหน้าแล้งได้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบมิลลิเมตรไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีบางส่วน ขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดชัยภูมินครราชสีมา แล้วก็เช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับภาคเหนือฝั่ง ตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนบางส่วนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับ กำแพงเพชร พิจิตรโซนนี้นะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ประมาณหกสิบมิลลิเมตรนะครับที่เหลือก็หกสิบมิลลิเมตรหมดในส่วนของ แนวโน้มคาดการณ์ปริมาณฝน แล้วก็ในส่วนของในช่วง ที่อาจจะน้อยนิดนึงเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ประมาณหกสิบมิลลิเมตรนะครับภาคใต้ ที่เหลือก็ถือว่าฝนมาเร็วแล้วก็มาแรงนะครับในปีนี้ เนื่องจากอยู่ในช่วงสภาวะสถานการณ์ลานิญานะครับ ลานิญาฝนดีปีที่แล้วต้นปีแรก ฝนน้อยก็คือเป็นในเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับลานิญาจะตรงข้ามกับเอลนิโย มาดูเดือนต่อไปนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมนี่ ถือว่าฝนเยอะเลยทีเดียวถ้าเปรียบเทียบกับปีอื่น ปีนี้ฝนมาเร็วนะครับแล้วก็หน้าฝนมาเร็วตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา หน้าฝนน่าจะเริ่มถึง จะเริ่มประมาณ กลางเดือนพฤษภาคมนะครับถือว่ามาเร็ว มาดูนะครับ ทางด้านอีสานฝนเยอะนะครับประมาณสองร้อยมิลลิเมตรโดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออกทั้งหมดเลยไล่มาตั้งแต่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นบางส่วน แล้วก็มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบางส่วนนะครับแล้วก็อุบลราชธานีรวมทั้งศรีสะเกษบางส่วนนี่สองร้อยมิลลิเมตรฝนเยอะ เช่นเดียวกับภาคเหนือฝั่งทางด้านตะวันออกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่บางส่วนลำพูนลำปาง เชียงรายพะเยาแพร่น่านบางส่วนนะครับแล้วก็อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชรสุโขทัยบางส่วน อยู่ที่ประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับยกเว้นบางจุดฝั่งตะวันตกนี้ต่ำกว่าสองร้อยนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตาก แล้วก็ในส่วนของอีสานด้านในเข้ามาอีสานด้านในนี้ ตรงนี้จะเป็น อำนาจเจริญยโสธรบางส่วนร้อยเอ็ดบางส่วนมหาสารคามบางส่วนแล้วก็ศรีสะเกษบางส่วนสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นบางส่วนครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรนะครับต่ำกว่าสองร้อยที่เหลือภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบน จังหวัดตากจังหวัด สุโขทัยพิจิตรนะครับสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แล้วก็ตรงรอยแหว่งตรงนี้นะครับก็อาจจะฝนน้อยนิดนึงตรงนี้จะเป็น ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาบางส่วนนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ส่วนทางด้านตะวันออกนี่ฝนเยอะเลยนะครับจังหวัดจันทบุรีตราดสามร้อยมิลลิเมตร ระยองแล้วก็ชลบุรีฉะเชิงเทราบางส่วนสองร้อยมิลลิเมตรที่เหลือก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรไม่ว่าจะเป็นชลบุรี ฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเยอะนะครับประมาณสองร้อยมิลลิเมตรตรงจุดนี้ แล้วก็ในส่วนของสมุทรปราการสมุทรสงครามนนทบุรีปทุมธานี นครนายก อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรนะครับรวมทั้งราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีด้วย ทางด้านภาคใต้นะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ฝั่งตะวันออกฝนน้อยนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรส่งฝั่งตะวันตกหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร จนกระทั่งมาถึงระนองนะครับสี่ร้อยมิลลิเมตรระนองภูเก็ตฝั่งนี้นะครับอาจจะมีชุมพรสุราษฎร์ธานีบางส่วนสี่ร้อย ที่เหลือลดหลั่นลงมาสองร้อยมิลลิเมตรนะครับกระบี่ สตูลตรังนะครับประมาณสองร้อยมิลลิเมตร แล้วก็ลดหลั่นลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ นี่คือคาดการณ์ฝนในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมปริมาณฝนเยอะนะครับภาพรวมฝนเยอะเลยนะครับ แล้วก็พอช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายน เข้าสู่หน้าฝนเดือนที่สองนะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับโดยเฉพาะโซนอีสานฝั่งตะวันออก จังหวัดตรงนี้จะเป็นบึงกาฬนครพนมประมาณสามร้อยมิลลิเมตรรวมทั้งสกลนครบางส่วน ที่เหลือก็จะเป็นอุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลยหนองคายกาฬสินธุ์สกลนครนะครับแล้วก็มุกดาหารประมาณสองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตร รวมทั้งอำนาจเจริญบางส่วนอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับประมาณสองร้อยมิลลิเมตร ที่เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยก็จะเป็นจังหวัดเลยบางส่วนหนองบัวลำพูบางส่วนขอนแก่นกาฬสินธุ์บางส่วน มุกดาหาร อำนาจเจริญบางส่วนแล้วก็ยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามศรีสะเกษสุรินทร์บางส่วนจนกระทั่งถึงนครราชสีมาบางส่วนชัยภูมินะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แล้วก็ตรงรอยต่อตรงนี้นะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็ต่อเนื่องมายัง สระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยาบางส่วนสุพรรณบุรี อ่างทองสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ชัยนาท มาถึงราชบุรีฝั่งนี้แล้วก็เพชรบุรีบางส่วนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับปริมาณฝน ส่วนภาคเหนือ ทางด้านเชียงรายแล้วก็จังหวัดน่านฝั่งติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านสองร้อยมิลลิเมตรที่เหลือลดหลั่นลงมา จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนบางส่วนแล้วก็แพร่พะเยาน่านบางส่วน จนกระทั่งถึงอุตรดิตถ์ลำพูนลำปางจังหวัดตากประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมีบางจุดที่มีฝนน้อยนะครับก็ตรงนี้เป็นโมเดลคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา ตรงนี้จะเป็นประมาณต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะเป็น แม่ฮ่องสอนบางส่วนเชียงใหม่บางส่วนลำปางบางส่วนลำพูนบางส่วนนะครับแล้วก็พะเยาแพร่บางส่วน ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรอยต่อของอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์แล้วก็พิจิตรนะประมาณสองร้อยมิลลิเมตรเยอะนะครับที่เหลือก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ส่วนทางด้านกาญจนบุรีกับตากฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านประมาณสองร้อยมิลลิเมตร แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเยอะนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสงครามนะครับประมาณสองร้อยมิลลิเมตรที่เหลือก็หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็เพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ฝั่งที่ติดกับอ่าวไทยฝนน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับที่เหลือก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนภาคใต้ตรงจุดนี้นะครับฝนยังเยอะเหมือนเดิมเลยก็คือระนองพังงานะครับ โซนฝั่งนี้ระนองแล้วก็สุราษฎร์ธานีชุมพรบางส่วนประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตร ที่เหลือก็ลดหลั่นเข้ามานะครับสามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ ฝั่งที่เป็นฝั่งอ่าวไทยนี่คาดการณ์ว่าปริมาณฝนอาจจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับก็เริ่มที่จะเข้าสู่หน้าฝนก็คือหน้ามรสุมเนี่ยก็ลมที่พัดเอา ฝนก็จะมาจากฝั่งตะวันตกนะครับเข้ามาฝั่งอันดามันก่อน ส่งผลทำให้ฝั่งอันดามันของภาคใต้มีฝนเยอะในขณะที่ฝั่งอ่าวไทยฝนน้อยนะครับนี่คือเดือนมิถุนายน ไปดูเดือนต่อไปนะครับเดือนกรกฎาคมมีฝนเริ่มกลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้เดือนกรกฎาคม หลายพื้นที่นะครับถ้าดูตรงนี้ ไล่มาตั้งแต่โซนนี้นะครับตรงนี้เป็นติ่งของนครพนมเนี่ยมีโอกาสแตะสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ ที่เหลือลดหลั่นลงมาสามร้อยมิลลิเมตรก็ประกอบไปด้วยหนองคายอุดรธานีบางส่วนบึงกาฬสกลนครนครพนม แล้วก็ทางด้านอุบลราชธานี แล้วก็ศรีสะเกษบางส่วนนะครับสามร้อยมิลลิเมตร หลังจากนั้นภาคอีสานเข้ามาชั้นใน สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตรก็ประกอบไปด้วย จังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายขอนแก่นบางส่วนกาฬสินธุ์สกลนครบางส่วน มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี ศรีสะเกษแล้วก็ สุรินทร์รวมทั้งบุรีรัมย์บางส่วน สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตร พอเข้ามาชั้นในนะครับเลยบางส่วนเลยแล้วก็ หนองบัวลำพูขอนแก่นบางส่วนชัยภูมินครราชสีมาบางส่วนบุรีรัมย์บางส่วนสระแก้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิเมตรนะครับเช่นเดียวกับจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ จังหวัดพิจิตรนะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนภาคเหนือฝั่งนี้ สามร้อย มิลลิเมตรจังหวัด เชียงรายแล้วก็น่าน ที่เหลือเข้ามาชั้นในก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากบางส่วนแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่บางส่วนแล้วก็เชียงราย แล้วก็พะเยาน่าน อุตรดิตถ์นะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับแพร่อุตรดิตถ์สองร้อยมิลลิเมตร ที่เหลือชั้นในเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตรงนี้ลำพูนลำปาง แพร่บางส่วนแล้วก็สุโขทัยบางส่วนนะครับกำแพงเพชรบางส่วน อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เอ่อ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ฝั่งจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีฝั่งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตร ส่วนมาฝั่งนี้สุพรรณบุรี ราชบุรีนะครับ แล้วก็กาญจนบุรีบางส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็ที่ฝนเยอะที่สุดนะครับภาคตะวันออกตรงจุดนี้จะเป็นจันทบุรีแล้วก็ตราดสี่ร้อยมิลลิเมตร แล้วก็ลดหลั่นลงมาระยองชลบุรีสองร้อยถึงสามร้อยรวมทั้ง สระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานครนายกชลบุรีบางส่วนนะครับประมาณสองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตรภาคใต้ ตอนบนฝั่งอ่าวไทยฝนน้อยนะครับภาคใต้ตอนบนฝั่งอ่าวไทยฝนน้อยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทางด้าน ฝั่งนี้นะครับทางด้านนี้จะเป็น ทางด้าน ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน อยู่ที่ประมาณนะครับฝนเยอะเลยสี่ร้อยนะครับประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตรสามร้อยถึงสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ลดหลั่นข้างมาข้างในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอาจจะฝนน้อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ตรงนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ลดหลั่นลงมานี่คือในส่วนของปริมาณคาดการณ์ฝนในช่วง เดือนกรกฎาคมนะครับฝนเยอะนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูช่วงเดือนสุดท้ายนะครับก็คือเดือนสิงหาคมสิงหาคมก็ยังเยอะอยู่นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ภาคอีสานฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับบึงกาฬนครพนมสี่ร้อยมิลลิเมตรแล้วก็ลดหลั่นเข้ามาข้างใน ตรงนี้จะเป็นหนองคายอุดรธานี สกลนครนครพนมบางส่วนมุกดาหาร อำนาจเจริญบางส่วนอุบลราชธานีบางส่วนแล้วก็ศรีสะเกษบางส่วน อยู่ที่สามร้อยมิลลิเมตรที่เหลือลดหลั่นเข้ามาข้างในจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นอุดรธานีบางส่วนมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญบางส่วนนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์บางส่วนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตร พอโซนทางด้านเข้ามาชั้นในนะครับเดี๋ยวดูชั้นนอกก่อนฝั่งนี้ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่จังหวัด เชียงรายนะครับพะเยาแล้วก็น่านสามร้อยมิลลิเมตรที่เหลือลดหลั่นเข้ามาข้างในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายบางส่วนนะครับลำปาง พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ พิจิตรบางส่วนอยู่ที่ประมาณสองร้อยมิลลิเมตร รวมทั้งจังหวัดตากมาด้วยนะครับจังหวัดตากมาถึงกาญจนบุรีด้วยฝั่งนี้นะครับ ส่วนตรงจุดนี้เป็นรอยต่อกำแพงเพชรนะครับกับตากสุโขทัยตรงนี้อาจจะมีปริมาณฝนน้อยนะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรที่เหลือเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ กำแพงเพชร ประมาณนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ นี่คือในส่วนของ ภาคเหนือนะครับ แล้วก็พอมาดูโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีตราดนี่ปริมาณฝนเยอะนะครับ ประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตร แล้วก็ลดหลั่นลงไปก็เป็นระยองชลบุรีนะครับสองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตรระยองชลบุรี แล้วก็ทางด้าน ปราจีนบุรีสระแก้ว ปราจีนบุรีสระแก้วนครนายกฉะเชิงเทราประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตร แล้วก็พอมาดูโซนทางด้านภาคใต้นะครับ มาดูโซนทางด้านภาคใต้ ภาคใต้ฝั่ง อันดามันนะครับ ปริมาณฝนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับไม่ว่าจะเป็นระนองภูเก็ตกระบี่นะครับ ระนองภูเก็ต ฝั่งนู้นนะครับฝนเยอะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยมิลลิเมตร ที่เหลือก็ลดหลั่นลงมานะครับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ นี่คือในส่วนของปริมาณฝนในช่วง เดือน สิงหาคมนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอาจจะฝนน้อยนิดนึงนะครับฝั่งนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ตรงนี้จะเป็นทางด้าน นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสอยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ ขออภัยนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็ตรงจุดนี้ฝนน้อยนะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับเก้าสิบมิลลิเมตรภาคใต้ ตอนบนนี้ตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างประจวบคีรีขันธ์กับทางด้านราชบุรีนะครับ นี่คือในส่วนของคาดการณ์ แนวโน้มปริมาณฝนในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาพรวมฝนดีนะครับปีนี้ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของข้อมูลที่เป็นสีจุดๆนะครับอย่างเดือน เมษายนนี้นะครับสีเหลืองก็คือปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติภาคอีสานทั้งหมดเลยนะภาคอีสานภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคใต้ ฝนมากกว่าปกตินะครับพฤษภาคมเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าดูจากนี้ก็คือดัชนีฝนแล้งเนี่ยคือพอมีสีเข้มก็คือมากกว่าปกตินะครับอุบลราชธานีสกลนครนครพนมกำแพงเพชรโซนนี้ คาดการปริมาณฝนมากกว่าค่าปกตินะครับ เช่นเดียวกับเดือนกรกฎาคม ฝนโซนฝั่งทางด้านอีสานฝั่ง ตะวันออกนะครับมากกว่าค่าปกติเยอะเลยนะครับ ก็คือฝนดีนะปีนี้ฝนดี ในหลายพื้นที่ นี่คือข้อมูลนะครับแล้วก็พอช่วงเดือนสิงหาคมก็จะเห็นปริมาณนะครับ ฝน ค่าปกติสีเหลืองนี่คือมีฝนมากกว่าปกติก็คือฝนดีนะครับนครพนมมุกดาหารขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์อุบลราชธานีนครราชสีมาบุรีรัมย์เนี่ยส่วนสีขาวก็คือใกล้เคียงกับค่าปกติก็คือฝนไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็นี่เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ